สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องบุญนำโชคทุกท่านทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะก็มาพบมาเจอมาอยู่กับเซียนส่องอีกเช่นเคยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ มาพบมาเจอกันช่วงเวลาเย็นๆนะคะ เป็นเย็นวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มกราคม สองห้าหกแปด ค่ะ สวัสดีวันเด็กค่ะ คุณพ่อคุณแม่เออมื้อนี้นะคะ มาเจอกับเซียนส่องเป็นคลิปที่สี่แล้วห่วงตะคิดออกคิดพ่อคิดได้นะคะโอ้ มือนี่เป็นวันเด็กแห่งชาติกะห้องน้อ ห้องนอห้องมิดมิดสงสัยคุณพ่อคุณแม่นะคะ จะพาลูกพาหลานไปเที่ยววันเด็กคือใดบุลงคลิปยังไปที่เด็ดยังไปก็เป็นมิดมิดอิ่มซิมอยู่คือจังบ่มีไผเห็นผู้บ่มีไผเบิ่งนี่ล่ะเมื่อเช้านี้นะคะ ลงที่เด็ดของผู้เฒ่านำโชครัฐบาลไทยไปก็เป็นมิดมิดนะคะ ต่อมานะคะเซียนเล็กอุบล งัดไม่เด็ดนะคะฟันบนเม็ดเดียวนะคะลงไปกับมีดอีกคือเก่าอ้าวมันแม่นจังใดสันดีคือบ่มีไผอยากเบิ่งเซียนส่องบ่จังใดสันดีบาดที่นี้คลิปนี้นะคะ จักสิมีไผเห็นบ่แต่บอกเลยว่าที่เด็ดมากๆที่เด็ดของแท้ที่เด็ดแน่นอนนะคะฟันสามตัวเม็ดเดียวนะคะเป็นเลขนายฝากมาคุณบอกคุณแม่เลขนายฝากมาว่าสั่นเออเป็นเลขสามตัวเม็ดเดียวงวดเมื่อกี้เข้าศูนย์เก่าดิคุณบอกคุณแม่เดี๋ยวเซียนส่องจะเว้าสู่ฟังว่าที่มาที่ไปของเลขชุดนี้เป็นจังใดจังใดก่อนอื่นนะคะถ้าผู้ใดที่ผ่านมาเห็นผ่านมาพอฝากแน่นะคะซอยกันกดไลค์กดแชร์ให้เซียนส่องนำแน่คุณพ่อคุณแม่พ่อให้เซียนส่องเองนะคะได้มีกำลังใจนำเสนอแนวทางมีกำลังใจหาแนวทางดีๆมาฝากมาตอนแน่เป็นมิดมิดเป็นจังใดบุสันนี่โอ้ยลงคลิปใดไปกะเอ๊ะคือบ่มีไผเห็นฮือคือลงผิดมองผิดช่องบ่สันนี่เซียนส่องว่าน่ะเออก็เลย พักผ่อนจิตใจนะคะก็เลยไปเปิดเบิ่งข่าวนั่นข่าวนี้ เขาไปงานวันเด็กกันแตกตึมๆอยู่โอ้กะสำพ่อแม่นสิแม่นคุณพ่อคุณแม่อยากพาหลานไปเที่ยวงานวันเด็กเอ้ากลับมาแล้วก็อย่าลืมนะคะมาเปิดช่องบุญนำโชคมาเบิ่งเซียนส่องแน่นะคะเพราะว่ามื้อนี้มีแต่เด็ดๆที่ลงไปเด้อจากที่บอกไว้เมื่อกี้นี่ล่ะเออที่ดีที่เด็ดหลายแนวทางอยู่นะคะอ่ะโอเคกดไลค์กดแชร์แล้วเดี๋ยวสิเว้าแนวทางนี้ให้ฟังตั้งใจฟังดีๆนะคะสำหรับแนวทาง นายฝากมานะคะเป็นแนวทางที่ เอ่อเจ้าของตัวเลขเจ้าของแนวทางที่หลายท่านหลายคนอาจจะคุ้นชื่ออยู่นะคะเจ้าของแนวทางของเลขคู่มหารวยคุณพ่อคุณแม่จำได้ไหมอ่าอันนี้คือได้มาจากเจ้าของแนวทางนี้แต่มันเป็นเลขที่ เพิ่นไปได้จากนายมาอีกเทื่อหนึ่งคุณพ่อคุณแม่คะเป็นเลขสามโตเม็ดเดียวนะคะเริ่มปล่อยเริ่มให้แนวทางเฮาตั้งแต่งวดเมื่อกี้นะคะสองมกราคมหกแปดที่ผ่านมานะคะนี่ เออ อันนี้คือเลขที่เพิ่นคัดออกมาให้นะคะเจ้าของเลขคู่มหารวยแล้วก็มีข้างล่างนี่คุณพ่อคุณแม่ฝากนี่เออเลขฝากให้สามโตเม็ดเดียวเซียนซองบอกในคลิปอยู่นะคะเพิ่นกับฝากบอกว่าถ้าผู้ใดบ่มักสูตรสองสูตรนี้นะคะบนล่างที่แยกมาให้นี่กะลองพิจารณาเลขฝากแน่เอาไปตัดเลนเอาเด้อนะคะถ้าผู้ใดอยากได้เลขน้อยๆให้มากเก้าศูนย์หนึ่งคุณบอกคุณแม่คะถ้าเฮาตัดเลนก็จะได้เก้าศูนย์ ศูนย์หนึ่งแล้วกะเก้าหนึ่งได้แค่สามคู่สามหางเท่านั้นแล้วนี่เกือบเป็นแตกสามตัวซ้ำตัวเออแต่ว่ากับเขาสองตัวอยู่คือเก่า นี่ละแนวทางนี่ละเป็นตัวเลขที่ ฝากมานะคะสรุปแล้วเซียนซองไปสืบมา เป็นเลขได้จากนายนายฝากมาคุณพ่อคุณแม่ มือนี้ได้มาฝากแล้วสำหรับสามตัวเม็ดเดียวเพราะฉะนั้นเบิ่งตัวเลขแล้วอย่าลืมตัดเลนแน่บางเทื่ออาจจะแตกสามตัวแต่ว่าขอที่แน่ๆสองตัวก็ขอให้มากก่อนเถอะเนาะเออขอให้ เอฟ ซี ได้โชคได้มันบ่ว่าสิหยิบสิจับสามตัวนี่โอ้ยมันหวังโพดเนาะเฮาหวังเกินไปนะสามตัวตรงท่านะยากอยู่ดีผู้ใดสิบอกเลขถึงสามตัวบ่ว่าสิเป็นตรงหรือโตดเถาะหวังเอาจับคู่ฮะละอย่าลืมตัดเลนเนาะเอา บาทที่นี้นะคะมาเบิงเลขฝากนะคะที่มาที่ไปกะเกินสุฟังแล้วก็คือมาจากเจ้าของแนวทางเจ้าของตัวเลขเลขคู่มหารวยนะคะที่จริงเลขคู่มหารวยปล่อยตองวดมาสองคลิปแล้วนะคะสองแนวทางแล้วอ่ะเดี๋ยวใส่เบิ่งก่อนหาหลายท่านหลายคนอาจจะพลาดไปนะคะ อันนี้คือนะคะชุดแรกนะคะเป็นสูตรเก่าสูตรเดิมนะคะอ่าให้มาเป็นเลขจับคู่มาเก้าคู่เก้าหางเป็นล็อกเก้าหางนี่ละ เอฟ ซี ก็ลองเลือกเบิ่งนะคะอันนี้คือสูตรคำนวณสูตรเดิมสูตรเก่านะคะ อ่าแคปหน้าจอเด้อจ้าเดี๋ยวหนูจะเอาชุดสองให้เบิ่งนะคะคลิปที่สองนะคะที่หนูได้นำเสนอก็คือเอ่อเพิ่นแยกมาให้นะคะเพิ่นได้เลขวิ่งจากนายมากก็คือได้วิ่งบนเม็ดหนึ่งล่างเม็ดหนึ่งเพิ่นก็มาจับคู่ให้ที่งวดเมื่อกี้เขาล่างหาหนึ่งตรงๆเนาะคลิปที่สองก็ได้นำเสนอไปแล้วนะคะนี่ นี่ อันนี้คือชุดเน้นบนล่างนะคะแยกมาให้แล้วก็จับคู่มาบนสี่หางล่างสี่หางนะคะคืองวดเมื่อกี้งวดที่แตกล่างหาหนึ่งตรงๆก็คือชุดนี้นะคะแคปหน้าจอเด้อจากผู้ใดที่พลาดไป อ่ะแล้วบัตรที่นี้มือนี้คือจังที่บอกมาเบิงเลขฝากนะคะนายฝากมานะคะสามตัวเม็ดเดียวค่ะ ขอเขียนก่อนขอให้เฮ็ดอ่าตื่นเต้นเซอร์ไพรส์เนี่ยจักหน่อยนะคะบ่แม่นหยังดีเดี๋ยวมันสิบ่ฮอดสิบนาทีมันสิทำเวลามันสิบ่ได้อะนะ <laughs> ฝ้าวโซ่ตัวเลขอะไรก็สิเมดแนวเอ่อเมดที่ดีที่เด็ดคุณพ่อคุณแม่ก็สิหนีจากกันเป็นตัวบัดนี้เบิ่งเลขเสร็จแล้วเออ แนวทางนี้นะคะเจนสองจะตั้งตั้งชื่อว่าสั่นเออหนูสิตั้งชื่อตั้งชื่อนะคะว่า เลขนายฝากมาเนาะ ตั้งได้เว้าตั้งแต่ต้นคลิปก็เว้าต่อโลด อันนี้ตั้งเองนะคะเพิ่นได้ตัวเลขมาเพิ่นก็บอกว่าเป็นเลขฝากนะคะเซียนส่องคิดว่า เอ่อ เพิ่นน่าจะมีแนวทางนะคะเด็ดๆมานะคะเพราะว่าเพิ่นให้มาเม็ดเดียวสองงวดแล้วเนาะ งวดนี้นะคะประจำงวดวันที่สิบเจ็ดมค หกแปดค่ะ เลขฝากในงวดนี้งวดนี้มั่นใจมากครับวสันเอออ่านให้ฟังก่อนเพิ่นส่งทางไลน์มานะ สามโตเม็ดเดียวก็คือ หกเก้า ห้าค่ะ อ้าวคือสิเขียนหกเก้าสาม ห่วยคุณพ่อคุณแม่ว่ามันสิเป็น เก้าหกเก้าสามบ่เมื่อหนูพลาดแม่เมื่อกี้แม่เอา ลบกันเด้อบาทที่นี่อยู่ไสละลิควิด เพิ่นให้หกเก้าห้าแต่ว่าเอาอยู่ซื้อกับเขียนสิเขียนเลขสามแทนเลขห้าบัดเนี่ยเซียนซองหั่นน่ะเอาอย่าลืมเด้อ คุณพ่อคุณแม่กันไว้ในเด้อมือผ้าไปหรือเปล่า เออ บ่โทษเจ้าของดิว่าเจ้าของเขียนผิด <laughs> โทษว่ามือผ้าไปสันดิเพิ่นให้หกเก้าห้าเนาะเธอก็อย่าไปเปลี่ยนตัวเลขเพิ่นแหม อ่า ให้มาเม็ดเดียวคือหกเก้าห้า หนูจะขอตัดให้เลยละกันเนาะที่จริงเพิ่นบ่ได้ตัดมานะคะแต่ว่ากะคือจังที่ว่างวดเมื่อกี้นะคะมันต้องตัดเลนมันจังสิเข้าหนึ่งอ่าเก้าศูนย์ศูนย์เก้าเนาะงวดนี้เฮากะอย่าลืมตัดก็คือได้สามคู่สามหางก็จะเป็น หกเก้า เก้าห้า แล้วก็หกห้าค่ะอ่า โอ้สวยงามมาก ทำไมมันสวยขนาดนี้ตัวเลข ลองเอาไปพิจารณาดูค่ะชอบก็จัดขัดก็ผ่านเหมือนเดิมนะคะ อ่านี่ค่ะ แนวทางชุดนี้นะคะเซียนส่องขอตั้งชื่อว่า เลขนายฝากมานะคะประจำงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกแปด ไหมาสามตัวเม็ดเดียวก็คือหกเก้าห้านะคะ จับคู่นี่เซียนส่องตัดเองย่านคุณพ่อคุณแม่ลืมนะคะเพราะว่าคือจังที่บอกมันก็ต้องตัดแน่นะคะอย่าไปหวังเฮาสิหวังสามโตแตกดีกะมากเกินไปนะคะขอแค่ให้มาเม็ดเดียวตัดเลนได้สามคู่นี่ค่ะเขาให้เข่าก็โอเคแล้วเนาะมีหกเก้า เก้าห้าแล้วก็หกห้าค่ะ ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเหมือนเดิมค่ะคุณพ่อคุณแม่ เจ้าของตัวเลขเจ้าของแนวทางเพิ่นใดมาแบบนี้นะคะ เพิ่นกะแค่อยากเอามาแบ่งปัน เพื่อหวังอยากให้ทุกท่านทุกคนนะคะ เอาไปหยิบไปจับหรือผู้ใดที่ชื่นชอบนะคะ โชคหมานนำกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะความแน่นอนคือความไม่แน่นอนนะคะกับว่ารู้คือกันว่าเลขที่จะออกนี่มันเป็นตัวใดแท้ เพราะว่ามือนี้มันเพิ่งวันที่สิบเอ็ดนะคะ อีกพูน่ะห้าหกมือนะคะ เลขจังสีออกนะคะ มันก็เลย ต้องเป็นการคาดเดาคาดคะเนนะคะ ทุกแนวทางก็คือคาดการหมดนะคะ อยู่ที่ว่าดวงไผสีมา ผู้ใดสิคาดแม่น ผู้ใดสิคาดถึกหรือคาดบ่ถึกแค่นั้นเองเนาะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก่อนที่จะปิดคลิปนะคะ หนูก็ขอฝากสิ่งดีๆอีกหนึ่งอย่างนะคะสำหรับใครที่อยากได้ครีมดีๆนะคะ ตัวซอยดีๆนะคะ คุณพ่อคุณแม่ท่านไหนที่มีปัญหาเรื่องฝ้าเรื่องกระเรื่องจุดด่างดำนะคะ ผิวหน้ามองคล้ำอยากได้ครีมดีๆ ไปซอยให้เฮาเบิ่งหน้าขาวขึ้นฝ้าจางลงนะคะ แนะนำครีมหน้าสวยของเราเลยนะคะทาง่ายๆใช้อย่างเดียวคือก่อนนอนเท่านั้น ใส่หลายเห็นผลไวใส่หน่อยเห็นผลคือกันแต่จะช้านิดนึงนะคะ ใช้ติดต่อกันอย่างน้อย สองถึงสี่ กระปุกนะคะ ผลลัพธ์ชัดเจนเห็นแน่นอน หน้าขาวขึ้น สองถึงสี่ ระดับนะคะ ฝ้ากระจะคอยจางลง ใส่ไปงามขึ้นเรื่อยงามขึ้นเรื่อยนะคะ หน้าขาวขึ้นขาวขึ้นขาวขึ้น จนว่ายังมือแรงอาจจะบ่ต้องเปิดไฟก็ได้นะคะย่างไปหน้ามันหูมันขาวบ่ถึงขนาดนั้น <laughs> นั่นซ่องว่าเล่นนะคะ แต่ว่าหน้าจะขาวขึ้นแน่นอนนะคะ ใครสนใจก็เบอร์ติดต่อตามนี้เลย เป็นเบอร์โทรแล้วก็เบอร์ไลน์ด้วยนะคะ ใครมีไลน์ยิ่งดีนะคะ แอดไลน์มากก็ได้ หรือถ้าไฮบ่มีก็โทรมากก่อนก็ได้นะคะ ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สอง เก้า สอง หก เจ็ด สี่ นะคะ ถ้าแอดไลน์มาชื่อไลน์จะชื่อว่าบุญนำโชคสามนะคะ เป็นรูปนาบุญนำโชคใส่เสื้อสีขาวนะคะ แต่ว่าบ่ต้องห่วง เพิ่มเพื่อนแล้วก็ทักแชททิ้งข้อความไว้ได้เลยว่าสนใจครีมนะคะ คนเข้าไปตอบคือเซียนสองเองนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้ค่ะ ยังไงเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ